ในขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังล้างรถคันใหม่เอี่ยมของเขา ลูกสาววัย6 ขวบก็เอาไขควงมาขีดวาดเป็นเส้นต่างๆที่ข้างประตูรถ ชายหนุ่มเห็นเข้าก็ตกใจคว้ามือลูกสาวขึ้นมาตีอย่างแรงไปหลายที ลูกสาวร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เพราะสิ่งที่ชายหนุ่มใช้ตีนั้นไม่ใช่มือของเขา หากแต่เป็นประแจขันน็อตอันใหญ่ ชายหนุ่มได้ยินเสียงร้องของลูกสาวก็สะดุ้งตกใจ เมื่อได้สติ เขารีบนำเอาตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลทันที เมื่อลูกสาวเห็นหน้าพ่อก็ถามพ่อด้วยสายตาอันเจ็บปวด พ่อคะ นิ้วของหนูจะงอกมาใหม่เหมือนเดิมได้ใช่ไหมคะ ชายหนุ่มพูดไม่ออกน้ำตาไหล เขารีบหันหลังเดินจากไปในทันที เมื่อกลับถึงบ้านก็เดินตรงไปที่รถคันนั้นก่อนจะเตะถีบ แล้วก็ชกต่อยเข้าที่ประตูรถหลายครั้ง เขามองไปที่รอยขีดข่วน แล้วก็ต้องปล่อยโฮอีกครั้งด้วยเสียงอันดังสุดขีด เมื่อพบว่าข้อความที่ลูกสาวขีดเขียนบนรถนั้น คือคำว่าหนูรักพ่อ สิ่งของทั้งหลายมีไว้เพื่อใช้ คนมีชีวิตมีจิตวิญญาณมีไว้เพื่อรัก ปัญหาของโลกในปัจจุบันคือ คนมีไว้เพื่อถูกใช้งาน แต่สิ่งของกลับมีไว้เพื่อเป็นที่รัก เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ?